สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้ช็อตเด็ดผีแดงก็จะมาขอพูดถึงผลงานที่จะเรียกว่าดีก็ได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แมนยูของเราเนี่ยโดนขึ้นนำก่อน1-0 แต่ว่าในช่วงเวลาหลังเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มารัว 3 ประตูนะครับพลิกกลับเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ 3-1 ก็ถ้าใครได้ดูสดในเกมวันนี้เนี่ยก็คงจะเซ็งในช่วงครึ่งเวลาแรกละครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยต้องขอชมเลยว่าพอเปลี่ยนบรูโน่ แฟร์นันเดสลงมาเนี่ยช่วยทีมได้เป็นอย่างมากเลยนะครับรูปเกมเนี่ยดูไหลลื่นเป็นอย่างมากเลยจนในที่สุดก็สามารถพลิกกลับมาคว้า 3 แต้มได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเยือนนะครับออกไปเยือน 5 ครั้งโดนคู่แข่งนำก่อนถึง 5 ครั้งเลยนะครับแล้วก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้ถึง 5 ครั้งเลยนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เรียกว่าดีก็ได้นะครับถึงแม้จะโดนคู่แข่งนำก่อนแต่ก็สามารถพลิกกลับมาคว้าชัยชนะเอาไว้ได้ ก็แฟนผีแดงมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลงานนอกบ้านของปีศาจแดงในตอนนี้ชอบกันหรือเปล่าหรือว่าถ้ามีความคิดเห็นติชมกันยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ